สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับเพื่อนๆในส่วนของคลิปนี้ผมก็จะมาตอบแล้วก็ไขปัญหาที่หลายๆท่านถามเข้ามาว่ากับการที่ทำหน้าที่ครีเอเตอร์และก็การทำงานด้านสื่อแพลตฟอร์มออนไลน์นั้นมีความรู้สึกได้อย่างไร ให้ผมตอบว่ากับการที่ผมได้มีโอกาสมาทำงานด้านสื่อโซเชียลหรือที่หลายๆท่านหลายๆคนเรียกว่าครีเอเตอร์นั้นมันทำให้ผมมีความรู้สึกได้ว่าจากใจจริง คือมันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ทำมัน บางครั้งบางทีกับการที่ผมได้มีส่วนในการถ่ายทอดผ่านทางคลิปสั้นคลิปยาว เสมือนหนึ่งว่าเป็นการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เป็นการแลกเปลี่ยนเผยแพร่ด้านวัฒนธรรมความเป็นอยู่ให้เพื่อนๆทั่วโลกได้รู้จัก รวมไปถึงมีการแบ่งปัน ก็แลกเปลี่ยนขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ เช่นการครองตนด้านความเป็นอยู่ และก็วัฒนธรรมความเป็นอยู่ วัฒนธรรมทางด้านการรับประทานอาหาร การวัฒนธรรมทางด้านการกิน และก็วัฒนธรรมการแต่งกายนะครับ แล้วก็ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ที่เราได้มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของแต่ละภูมิภาค แต่ละทวีป แต่ละประเทศ เราสามารถที่จะส่งในส่วนของความรู้สึกนี้ออกไปไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางด้านคำพูด และก็รวมไปถึงในส่วนของการแสดงออกทางด้านวัฒนธรรมต่างๆ มันเป็นอีกหนึ่งความสามารถของเรา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวตนของเราก็เรียกว่าได้นะครับ ว่าเรามีความสามารถถ่ายทอดทางด้านการแสดงออก การพูด การคุย และก็รวมไปถึงในส่วนของอารมณ์ อารมณ์นี้อาจจะหมายถึงในส่วนของทางด้านทักษะการพูด การแสดงออก กริยาวาจา รวมไปถึงในส่วนของทักษะต่างๆที่เรามีอยู่ทางด้านเชิงความรู้ปฏิบัติการ และก็ด้านการสนทนา ดนตรีและบทเพลง ซึ่งเราสามารถที่จะถ่ายทอดด้วยความเป็นตัวตนของเรานั้นให้ทุกคนได้รับทราบทั่วโลก คำว่าครีเอเตอร์นั้นเป็นอีกหนึ่งส่วนที่เรานำตัวตนของเรานี้มาถ่ายทอดด้วยการแสดงออกผ่านทางสื่อโซเชียล ผ่านทางแพลตฟอร์ม Facebook หรือว่าแพลตฟอร์ม Meta ซึ่งทำให้เราได้ใช้โอกาสนี้ผ่านทางวิดีโอที่เราได้ตั้งใจทำมันออกมาจากจินตนาการของเรา ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน การทำหน้าที่ในแต่ละวัน และก็การดำรงชีพ ซึ่งเราทำกิจวัตรประจำวัน ว่าตื่นเช้าขึ้นมา เราทำอะไรบ้างถึงอาชีพที่เราทำประจำและก็รวมถึงในส่วนของกิจวัตรประจำวันที่เราทำไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปัจจัยสี่ก็คือ อาหารที่อยู่เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การที่ได้มาเป็นครีเอเตอร์นั้น ทำให้เรามีโอกาสเป็นอย่างมากที่จะมีเพื่อนๆเป็นครีเอเตอร์ด้วยกันในฐานะ ครีเอเตอร์ เราก็ได้รู้จักเพื่อนๆทั่วโลก ทั่วประเทศแล้วก็ทุกมุมโลก ที่ผู้คนเหล่านั้นมีโอกาสมาใช้แพลตฟอร์ม Facebook ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทาง ที่ทำให้เราโคจรมาพบกัน ผ่านทางแพลตฟอร์มโลกโซเชียลของ Facebook ซึ่งเปิดกว้างให้เราได้มีการ เรียนรู้และก็ได้เห็นในส่วนของขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมความเป็นอยู่แล้วก็การดำเนินชีวิต แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของทักษะทางด้านการพูด แล้วก็ทักษะทางด้านการแสดงออก ซึ่งเราเรียกว่าคอนเทนต์นั่นแหละนะครับนั่นอาจจะ จำแนกแจกจ่าย แบ่งออกมาเป็นไม่ว่าจะเป็นการ แสดง ละคร การแสดงเป็นตัวตนของเรา ตลก การขับร้องเพลง และก็การแสดงออกทุกสิ่งอย่างภายในตัวเรานะครับในเชิงด้านการตลกบ้าง นะครับพูดบ้าง การแสดงออกทางด้าน ต่างๆบ้างที่เรามีความสามารถ เพราะว่า แพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็ Meta นั้นทำให้เรา นำความรู้ความสามารถ ที่อยู่ในตัวตนของเราถ่ายทอดออกมาให้ผู้คนทั่วโลกได้ รับรู้รับทราบแล้วก็ได้เห็นไม่ว่าจะเป็นการเชิง การแสดงในเรื่องราวต่างๆชีวิตก็เหมือนเปรียบเสมือน ละครบทบทหนึ่งแล้วก็รวมถึงการใช้ชีวิต ความจริง ของตัวเรานะครับผ่านสื่อโซเชียลแพลตฟอร์มแล้วก็ Meta ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งส่วน ที่ทำให้เราได้มีการถ่ายทอด การแสดงออก ส่งมันผ่านออกมาทางแพลตฟอร์ม Facebook Meta ซึ่งเราเรียกว่าหน้าที่ของครีเอเตอร์ ผ่านทาง ช่อง Facebook ของเรานะครับซึ่ง มี ในส่วนของระบบ การทำงานของ กลไกของ Facebook นะครับ ที่มีส่วนมาควบคุม เราอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า เอ ไอ ระบบ เอ ไอ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การทำงานในจุดจุดนี้ เราก็มีครีเอเตอร์ได้รู้จักกันทั่วโลก นะครับ ถึงแม้ว่าจะแตกต่างเชื้อชาติภาษา แต่ก็ไม่ต้องห่วงว่าเพื่อนๆของเราจะคุยกันสื่อสาร ไม่ได้ เพราะว่ามีระบบ การแปลภาษาให้เราได้ทราบภายใต้แพลตฟอร์ม Facebook นะครับ เราสามารถแปลคำได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่เราทุกคนได้มีโอกาสได้มาเป็นครีเอเตอร์ ได้แสดงออกผลงานทางด้านการแสดงนะครับ ทางด้านกายวาจา นะครับ แล้วก็ใจคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างเราถ่ายทอดมันออกมา เพราะฉะนั้นแล้วเป็นสิ่งดี แล้วก็ทุกคนที่อยู่บนแพลตฟอร์ม Facebook นี้ก็อยู่ภายในกฎ ชุมชนเดียวกัน นะครับ ซึ่งทาง Meta Facebook กำหนดให้เราอยู่ในกรอบในข้อกำหนด ระเบียบข้อบังคับ แล้วก็กฎเกณฑ์รวมไปถึงกฎชุมชนที่เราเรียกและรู้จักกันดี ซึ่งคำว่ามาในส่วนของกฎชุมชนนั้นเป็นอีกหนึ่งที่เราจะปฏิบัติตาม ซึ่งเรียกง่ายๆว่าก็เป็นระเบียบนั่นแหละนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ถามว่าผมชอบไหม ในความเป็นตัวตนของตัวเองชอบครับ เพราะว่า เราสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้สึกของเรานี้ ให้ทุกคนได้รู้ได้รับทราบ แต่ละคนมีความสามารถที่ดีมาก มีความสามารถที่แตกต่างกัน ที่จะถ่ายทอดมันออกมาผ่านทางคอนเทนต์ เนื้อหาสาระ เรื่องราว นะครับ ที่เราเรียกว่าคอนเทนต์ส่งงานประมาณนั่นแหละเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอยู่ในแวดวงของชุมชนกฎ Facebook นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนณที่นี้คือเพื่อนกันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นการดูคอนเทนต์นะครับ มีปฏิสัมพันธ์ นะครับ ซึ่งกันและกัน แล้วก็มีการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ซึ่งผ่าน ภายใต้คำว่าปฏิสัมพันธ์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือ ผมภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้เป็นครีเอเตอร์โลดเล่น ในแพลตฟอร์ม Facebook หรือว่า Meta ซึ่งทำให้เรามีการประสบความสำเร็จ แล้วก็มีรายได้เข้ามา นี่คือสิ่งดีมีประโยชน์ที่เราคงจะช่วยกันทำให้แพลตฟอร์ม Facebook หรือว่า Meta นั้นได้มีส่วน เจริญรุ่งเรืองต่อไป แล้วก็เราทุกคนนะครับก็มีส่วนที่จะ ผลักดันสนับสนุนเป็นฟันเฟืองหลักนะครับ ที่จะผลักดันให้ แพลตฟอร์ม Meta และ Facebook นั้นอยู่ในชุมชนต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ